ต้นพริกที่ปลูกจากลูกสดๆ ก็เริ่มติดดอกออกผลแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกผักไว้แล้วมีพวกเพลี้ยแมลงมารบกวน วันนี้แม่แหม่มจะพาทำน้ำขี้เถ้าเพื่อที่จะเอามารดพืชผักของเรากันค่ะ ผงขี้เถ้าจะมีสารซิลิก้า ซึ่งช่วยในการเจริญเติบโตของพืชทำให้ผนังเซลล์มีความแข็งแรง จึงช่วยสร้างภูมิต้านทานต่อโรคและแมลงได้ดีขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นขี้เถ้ายังมีแคลเซียมและโพแทสเซียม ซึ่งช่วยให้ต้นไม้ผลิดอกออกผลได้ดี ซึ่งเราสามารถนำผงขี้เถ้ามาโรยต้นพืช เพื่อให้พืชผลิดอกออกผลได้ผลผลิตเยอะขึ้น นอกจากนี้เรายังสามารถนำขี้เถ้าไปผสมกับน้ำเพื่อที่จะมาใช้ขับไล่มดและแมลงที่มารบกวนต้นไม้ของเราได้ด้วย วันนี้แม่แหม่มจะพาทุกคนมาทำกันนะคะ แม่แหม่มใช้น้ำ1ถังหรือประมาณ6ลิตรนะคะ แล้วใช้ขี้เถ้าประมาณ2ถ้วยค่ะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วทิ้งไว้ประมาณ1คืน เพื่อที่จะให้ขี้เถ้าของเราตกตะกอน พอผ่านไป1คืน น้ำขี้เถ้าของเราก็จะเริ่มใสแบบนี้เลยนะคะ ผิวสัมผัสของน้ำขี้เถ้าจะรื่นมือนะคะ เพราะว่าเขามีสารซิลิก้าอยู่ ข้อดีของน้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ นอกจากจะปลอดภัยต่อพืชและดินแล้ว ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายของเราไปได้เยอะทีเดียวค่ะ ใครที่กำลังเจอเพลี้ยและมดบุกสวนอยู่ สามารถนำน้ำขี้เถ้าถ่านไปฉีดพ่นได้เลยนะคะ นอกจากพืชผักของเราจะสวยงามแล้วยังปลอดภัยไร้สารเคมีอีกด้วยค่ะ ก่อนใช้ให้ผสมน้ำขี้เถ้าถ่าน 250 ซีซี ต่อน้ำ 10 ลิตร นำไปฉีดพ่นได้ทุกส่วนของพืชเลยค่ะ และใช้ได้กับพืชทุกชนิดทั้งไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ และพืชผักสวนครัว โดยระยะเวลาในการฉีด 5-7 วันต่อครั้งนะคะ ข้อควรระวังในการใช้ขี้เถ้าหรือน้ำขี้เถ้าถ่าน ไม่ควรใช้กับดินที่มีความเป็นด่างสูง เพราะขี้เถ้าถ่านของเรามีฤทธิ์เป็นด่างอยู่แล้วนะคะ และไม่ควรผสมในอัตราที่เข้มข้นเกินไป เพราะจะทำให้พืชของเราเกิดใบไหม้ได้นั่นเองค่ะ